พ่อค้าไก่ย่างมาแล้วพี่น้อง มื้อวานบ่ได้ซักผ้า มื้อนี้ซักผ้าแล้วพี่น้อง ตากไปแล้ว ชุดหนึ่งแล้ว อันนี้ของคุณยาย โอ้ย หอมไก่ย่างฮวนๆ ใกล้เบิดไปล่ะ
ฮะ
ใกล้เบิดแล้วบ่ ใกล้เบิดแล้วบ่
ยัง
ปลาดุก
โอ้ยยังอยู่
มาแล้ว ไก่ย่างส้มตำ บีบเปกเปกมาแล้ว ซักผ้าแม่ใหญ่ก็บ่มีแดดเด้อพี่น้องมื้อนี้ วานแดดดีดี มื้อนี้บ่มีแดด ซักทั้งของแม่ใหญ่ ซักทั้งของเจ้าของ ซักของเจ้าของแล้วก็ซักของแม่ใหญ่ สองรอบ เอาลงใส่เครื่องปั่นคราวเดียวก็แห้งทั้งหมดพี่น้อง หน้าที่นี่เฮ็ดบ่ขาด ก็สิออกไปเบิ่งสวนผักจักคราว เฮ็ดแล้วก็ได้ รถผู้ใดมา รถแล่นเข้าแล่นออกเลย จำหน้าผู้ใดก็บ่ได้ <laughs> เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว หน้าที่เฮ็ดซุมื้อ เฮ็ดซุอาทิตย์ พี่น้องจ๋า บ่มีหยังหลายดอก บ่ทันได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ อยู่ คายากเวียกอยู่พี่น้องจ๋า ยามถ่ายคลิปลงก็ถ่ายอยู่ ยังบ่ทันได้มีเวลาไปตอบพี่ตอบน้อง <laughs> ก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อจ้ะ ถ้าแหน่ ลางเทื่อยายนีก็ไปยามพี่น้องอยู่ โอ้ย เด็กน้อยแม่งคือแล่นตัดหน้ารถ เฮือนหนึ่งอยู่ไกลทางเนาะพี่น้อง เด็กน้อยมันบ่ได้ไปโรงเรียน บางโรงเรียนก็ปิดแล้วเด้ ปิดเข้าพรรษา แต่หลานยายนีบ่ทันได้ปิดอยู่ ไปอีกมื้ออื่นมื้อหนึ่ง มื้อนี้เพิ่นก็พาไปแห่เทียนเข้าพรรษาทางโรงเรียนเนาะ <laughs> แล้วมื้อแห่อยู่โรงเรียนนี่แหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มนต์พระมาทำบุญอยู่วัด เอ้ย อยู่โรงเรียน กะยายนีก็ไปเฮ็ดนำเพิ่น พาลูกหลานไปเฮ็ดนำเพิ่น เพิ่นก็มนต์พระมาฉันเช้าอยู่วัด เอ้ย อยู่โรงเรียน เอ้ย เว้าผิดเว้าถูก โอ้ย เนาะ คือมันใกล้วันศีลแล้วเด้พี่น้อง เลยเว้าผิดเว้าถูก <laughs> <laughs> เลยพาหลานไปเฮ็ด เมื่อวานนี้ก็เลาะหาซื้อเครื่องสังฆทานแนวใส่บาตรใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิเข้าพรรษาแล้ว <laughs> เข้าพรรษาแล้วก็สิออกพรรษา โอ้ย ก็สิเฒ่าอีกแล้ว <laughs> เฒ่าแล้วเฒ่าอีก เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอาผ้าคุณยายไปตากก่อน ตากลมแหน่ บ่มีแดดมื้อนี้ บ่มีแดด มืดครึ้มอยู่ เท่านี้ล่ะจ้ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มายืนยันตัวตน มารายงานตัวตน ย้าน AI เพิ่นจำหน้าบ่ได้เนาะ มื้อนี้ก็สายตาก็ริบหรี่อยู่ บ่ได้ใส่แว่น ก็บ่ได้เห็นอิหยังดอก พอลางๆ นี่ล่ะ เท่านี้ล่ะจ้า